สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอย เอ็กคาเวเตอร์นะครับ ในคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ งานถอนตอยางนะครับ งานถอนตอยางของเจ้า Cat สามสองสาม จี ซี นะฮะ กับเด็กออยเลอร์นะครับ กับเด็กฝึกหัด นี่ พอได้อยู่นะฮะ เริ่มจะ เริ่มจะทำงานได้แต่ว่าปล่อยไม่ได้ <laughs> อ่านงานไม่ออกนะฮะ อ่านงานไม่ออก ทำได้ถามว่าทำได้ทำได้นะครับผม แต่ว่าอ่านงานไม่ออกนะฮะ โอ้เขียสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว นี่เริ่มจะคล่องแล้ว เริ่มจะรู้จักดันจากเดินแล้ว ที่แรกเนี่ยจะดันอย่างเดียวเลยไม่รู้จักเดินนะ ตอนนี้เดินด้วยดันด้วย โอ้งัด งัดกระจาย ดูบรรทายสิครับท่านผู้ชม นี่เงางาม ตัวนี้นี่ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Next Gen นะครับผม ตัวนี้จะไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่ค่อยแรงเหมือนตัวตัว Next Gen นะครับ ตัว Next Gen จะแรงกว่านะฮะ อันนี้คือจากความรู้สึกนะ แต่ว่าพวกกำลังเครื่องพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เท่ากันนะครับผม แต่ปั๊มตัวนี้จะไม่เหมือน Next Gen นะครับ Next Gen ปั๊มมันคนละแบบกันนะฮะ อันนี้ความรู้สึกของคนขับนะนะครับ ความรู้สึกของผมเองนะ เพราะว่านั่งขับแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่แรงนะครับ Next Gen มันจะแรงกว่าจะเร็วกว่าตัวนี้หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าต่างต่างกันไม่มากนะฮะเครื่อง แคท ซี เจ็ดจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับผม รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบนะฮะโอ้ มันไม่แคะข้างๆก่อนแล้ว มันดึงอย่างเดียวเลย ขับยังไม่นิ่ม การสะบัดการอะไรยังคึกคักคึกคักอยู่ ยังไม่ถนอมยังไม่รู้จักว่า อะไรอะ ล็อกรถอะ ความนิ่มของรถอะ <laughs>